กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 44 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยอีกเช่นเคยจ้างทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยนะตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ 44 กันครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับสวีซานซื่อที่เห็นนานๆพุ่งออกไปแบบนั้นเนี่ยจิตใจของเขาก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเลยครับเขาอยากจะเข้าไปช่วยเจียงนานๆซะเหลือเกินแต่ในตอนนั้นพี่ปืนก็ได้โจมตีสกัดซานซื่อเอาไว้ขณะเดียวกันนั้นมาเซลเถาก็พยายามจะเตือนสติสวีซานซื่อเลยครับอย่าได้ใช้อารมณ์ในการต่อสู้เพราะครั้งก่อนเธอก็เกือบพ่ายแพ้เพราะอารมณ์ไปแล้วทางนั้นเจียงนานๆในตอนนั้นก็ได้เปิดใช้การสุวรรณไร้พ่ายมันทำให้การเคลื่อนที่และพละกำลังของเธอเร็วขึ้นเลยครับเรียกได้ว่าการโจมตีของเสี่ยวหงเฉินนั้นทำอะไรไม่ได้เลยจากนั้นเจียงนานๆก็ได้เคลื่อนย้ายพริบตามาอยู่ข้างหลังของเสี่ยวหงเฉินพร้อมกับประเคนลูกเตะให้แต่เสี่ยวหงเฉินก็รับได้เลยครับพร้อมกับเล็งปืนส่วนหนึ่งมาใส่เจียงนานๆเจียงนานๆก็พยายามป้องกันและหลบออกมาเลยครับพร้อมกับเธอที่ได้ใช้การโจมตีแรงโน้มถ่วงใส่เสี่ยวหงเฉินทำเอาอาจารย์โจอีก็ถึงกับเป็นห่วงเลยทีเดียวเพราะว่าเจียงนานๆฝืนใช้กายสุวรรณไร้พ่ายเกินไปแล้วนั่นมันยิ่งทำให้ร่างกายของเธอรับภาระมากขึ้นและเมื่อเจียงนานๆใช้ skill แรงโน้มถ่วงใส่เสี่ยวหงเฉินแล้วเธอก็ได้บอกให้ต้าเหยาเหิงลงมือเลยครับและพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เข้าโจมตีเสี่ยวหงเฉินพร้อมๆกันเสี่ยวหงเฉินก็ถึงกับเสียหลักเลยเลยครับและในตอนนั้นเองหลิงโรเฉินก็ได้มาใช้กรงน้ำแข็งกักขังใส่เสี่ยวหงเฉินอีกตามด้วยหมัดมังกรของเปยเปยและปืนของไช่โถเสี่ยวหงเฉินที่โดนการโจมตีนั้นเข้าไปก็ถึงกับปลิวกระเด็นเลยเลยครับทันใดนั้นเองต้าเหยาเหิงก็ได้เข้ามาโจมตีทางด้านหลังแต่เสี่ยวหงเฉินนั้นก็ได้ทำให้ร่างกายของตัวเองกลายเป็นโลหะเหลวก่อนที่มันจะได้เลื้อยออกจากกรงกักขังอาจารย์โจอีก็ถึงกับตกใจเลยครับไม่นึกเลยว่าเสี่ยวหงเฉินที่มีทักษะควบคุมโลหะนั้นจะสามารถทำให้ร่างกายของตัวเองกลายเป็นโลหะได้ด้วยและแน่นอนว่าเสี่ยวหงเฉินที่หนีออกมาจากค่ายกลได้แล้วมันก็กลายเป็นว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นถูกล้อมกลายเป็น7-2พี่แว่นที่เป็นสายอาหารนั้นก็ได้แจกอาหารให้กับทุกคนเลยครับเพื่อ buff พลังพวกเจ้าจงยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะเถอะมาลู่หลงได้เรียกอาวุธวิญญาณของเขาออกมานับไม่ถ้วนแหละครับมาเซลเทาก็พยายามจะใช้เพลิงพญาหงส์ในการสกัดกั้นแต่ด้วยจำนวนที่มันมากเกินไปก็ต้องทำให้มาเซลเทาหนีแหละครับและในตอนที่มาเซลเทากำลังบินหนีอยู่นั้นเมืองหงเฉินก็ได้เข้ามาโจมตีเธอทำให้มาเซลเทาเสียหลักและตกลงพื้นพวกมาลู่หลงที่เห็นแบบนั้นก็ยิงไม่ยั้งละฮะมาเซลเทาที่เห็นแบบนั้นก็กำหมัดแน่นพร้อมกับเธอที่ได้ปล่อยท่าไม้ตายออกมา3ทักษะรวมเป็น1อัคคีพญาหงส์ไอความร้อนได้ปล่อยออกมาจากตัวของมาเซลเทาเลยครับทำเอาโรงเรียนสุริยันจันทราที่เห็นแบบนั้นก็อ้าปากค้างพี่ปืนที่พยายามจะยิงใส่มาเซลเทานั้นก็โดนเผาแขนไปเป็นที่เรียบร้อยพวกมาเซลเทาที่เห็นแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาหลังจากนั้นมาเซลเทาก็ได้บินโฉบใส่พวกมาลู่หลงเลยครับแน่นอนว่าโล่ป้องกันนั้นก็เอาไม่อยู่ทางด้านมาลู่หลงที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้เรือนจำสายฟ้าใส่มาเซลเทาพร้อมกับยิงลำแสงออกจากตาแต่แน่นอนว่าค่ายกลสายฟ้านั้นก็ถูกพังทลายในทันที และเลเซอร์ที่ออกมาจากตาของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรหมาเสี่ยวเถาได้เลย แต่ก่อนที่การโจมตีของหมาเสี่ยวเถาจะโดนหมาลู่หลง เขาก็ได้เปิดค่ายกลป้องกันตัวเองซะก่อนทำให้หมาลู่หลงไม่เป็นอะไรมากเลยครับหมาลู่หลงในตอนนี้โกรธสุดขีดกำจัดพวกมันอย่าให้เหลือ ไม่ต้องออมมือกันแล้วทันนั้นเองเปยเปยก็ได้ขอยอมแพ้แหละครับแต่ก็ดูเหมือนว่าไต้เหยาเหิงเนี่ยจะไม่อยากแพ้สักเท่าไหร่เพราะว่าพ่อของเขานั้นกำลังมองดูอยู่เปยเปยก็รีบเตือนไต้เหยาเหิงเลยครับเพราะแผนนี้อาจารย์โจอีคิดเอาไว้แล้วคือพวกเขาไม่ต้องต่อสู้อย่างจริงจังนะครับแค่หยั่งเชิงอีกฝ่ายเพื่อดูความสามารถของเสี่ยวหงเฉินที่ยังลึกลับอยู่เท่านั้นไต้เหยาเหิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษที่ตัวของเขาใจร้อนเกินไปแล้วเป็นว่าโรงเรียนสุริยันจันทราก็ชนะไปในรอบนี้แหละครับซึ่งในรอบต่อสู้แบบทีมนั้นอาจารย์โจอีก็ประเมินเป็นที่เรียบร้อยโอกาสชนะของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นมีไม่ถึง1ใน3ส่วนดังนั้นแล้วการต่อสู้ในครั้งนี้ก็เพียงแค่หยั่งเชิงคู่ต่อสู้และออมแรงไว้ต่อสู้แบบ1ต่อ1คนดูที่เห็นว่าสื่อไลเคอร์ยอมแพ้ก็ยอมรับไม่ได้เลยครับพวกเขานั้นต่างก็โมโหและปาของใส่จนในตอนนั้นไต้ห้าวได้ตะโกนขึ้นมาอย่างเสียงดังว่าให้เงียบซะทั้งสองทีมได้ทำอย่างเต็มที่แล้วการแข่งก็มีแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาผู้ที่ด่าทอเหยียดหยามให้ลงโทษสถานหนักทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็นิ่งเงียบเลยครับฐานะเพศของเราที่ได้เห็นไต้ห้าวในสภาพนี้เนี่ยก็ยิ่งโกรธแค้นเข้าไปใหญ่ผู้นี้คือคนที่แม่ของเขานั้นหลงรักเขานั้นทั้งแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่แต่ถึงกระนั้นท่านแม่โปรดวางใจเถอะข้าคนนี้จะรีบเติบโตขึ้นเพื่อทำให้เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปกับท่านทางด้านพี่ซานซื่อของเราก็โดนหามเปเลยครับแต่พอเห็นนานๆที่รักของเขาบาดเจ็บเท่านั้นเลยครับก็กระโดดลงจากเปไปดูอาการทันทีอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ซานซื่อวางใจเถอะแม้ว่านานๆจะบาดเจ็บหนักก็จริงแต่ว่าก็ไม่อันตรายถึงชีวิตซานซื่อที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธแค้นมากเลยครับและในตอนนั้นอาจารย์โจอีก็บอกในรอบแข่งตัวต่อตัวนั้นซานซื่อจะลงแข่งเป็นคนแรกซานซื่อก็ตอบรับด้วยสีหน้าที่แน่วแน่เลยครับเขาจะแก้แค้นให้สุดที่รักของเขาเองและในรอบนี้ก็จะเป็นพี่หมวกหลี่เทียนเลยครับเมื่อการแข่งขันได้เริ่มขึ้นพี่หลี่เทียนก็ง้างปืนรอสุยซานซื่อทันทีซานซื่อที่กระโดดเข้าไปจะโจมตีก็โดนยิงสวนกลับมาเลยฮะแต่โชคยังดีที่เขาสามารถหลบออกมาได้ซานซื่อก็พยายามจะเข้าไปชิดตัวหลี่เทียนเลยครับแต่ว่าหลี่เทียนนั้นก็กระโดดหลบพร้อมกับยิงซานซื่อไปด้วยและในจังหวะที่หลี่เทียนยิงตะข่ายใส่ซานซื่อสุยซานซื่อก็ได้ใช้ทักษะสลับตำแหน่งทำให้หลี่เทียนก็เกือบจะโดนการโจมตีของตัวเองเข้าให้แต่ถึงกระนั้นเขาก็สามารถสกัดเอาไว้ได้ทันพร้อมกับเขาที่ตั้งป้อมปืนรอสวีซานซื่อเลยครับเมื่อเห็นสวีซานซื่อพุ่งเข้ามาเขาก็ยิงไม่ยั้งทำเอาโล่ซานซื่อนี่ก็ถึงกับแตกซานซื่อที่เห็นแบบนั้นก็ได้จำแลงร่างเป็นเต่าเสวียนหมิงอาจารย์ของโรงเรียนสุริยันจันทราก็ถึงกับยิ้มเลยครับที่จะต่อสู้แบบประชิดตัวกับหลี่เทียนอย่างนั้นหรือมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกซานซื่อก็เข้าใกล้หลี่เทียนเข้าเรื่อยๆเลยครับทว่าทางด้านหลี่เทียนได้กลับยิ้มออกมาชัยโทที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเพราะอาวุธของหลี่เทียนน่าจะแข็งแกร่งมากเมื่อต่อสู้ระยะประชิดไอหลี่เทียนมันรอจังหวะนี้อยู่นานเลยเลยครับมันได้ใช้ปืนพ่นไฟใส่สีซานซื่อเรียกได้ว่ายิงจนปืนพังเลยล่ะฮะแน่นอนว่าซานซื่อของเราที่โดนไปตั้งขนาดนั้นเนี่ยก็บาดเจ็บหนักหลี่เทียนที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะยิงปิดฉากทว่าซานซื่อของเรากลับเปิดเผยพลังที่แท้จริงออกมาพายุสีดำได้หมุนรอบๆตัวซานซื่อการโจมตีทั้งหมดของหลี่เทียนนั้นไร้ผลว่าแล้วซานซื่อก็ได้ต่อยหมัดงูออกไปแหละครับและไอหลี่เทียนที่พยายามจะใช้มือป้องกันนั้นก็โดนไฟสีดำเผาเลยได้ว่าโดนเผาไปยันกระดูกพวกโสเถาเทียนที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปป้องกันโดยการพาหลี่เทียนหนีเลยครับฐานะพวกเพก็อึ้งไม่น้อยกับทักษะของซานซื่อเป่ยๆก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ซานซื่อปล่อยพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ออกมามันเป็นหนึ่งในทักษะทางสายเลือดของเขาแหละนะแต่ซานซื่อก็ใช้ได้เพียงแค่1ครั้งต่อ3วันเท่านั้นฐานะพี่หลอที่เห็นเพื่อนร่วมทีมของตัวเองบาดเจ็บก็โมโหมากเลยครับเขาเนี่ยจะขึ้นไปซัดซานซื่ออยู่ละแต่อาจารย์นี่ก็ห้ามเขาเอาไว้ซะก่อนทำตามกำหนดรายชื่อซะและคู่ต่อสู้คนต่อไปของสุยซานซื่อก็คือเฉินอันดูเหมือนว่าเฉินอันในตอนนี้ก็จะกลัวซานซื่อไม่น้อยเลยครับจนพี่หล่อเนี่ยต้องเข้าไปดุด่าเรียกสติต่อจากแกก็คือฉันหากว่าแกแพ้มันฉันจะสั่งสอนมันให้เฉินอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ต้องจำใจขึ้นเวที และทันทีที่เสียงประกาศประลองได้เริ่มขึ้นเฉินอันก็ได้ใช้ความเร็ววิ่งรอบตัวของสวีซานซื่อจากการวิเคราะห์ของต้าเหยาเหิงแล้วไอเฉินอันเนี่ยน่าจะถนัดในการต่อสู้คนเดียวซะมากกว่าเขาจึงไม่ได้ลงแข่งแบบทีมซึ่งเขาก็น่าจะเป็นวิศวกรทางด้านความเร็วแบบนี้เกรงว่าซานซื่อคงจะเข้าไปชิดตัวได้ยากแน่แต่ในตอนนั้นซานซื่อก็ได้พูดขึ้นมาว่าหากเจ้าไม่ลงมือแล้วก็ข้าขอลงมือก่อนแล้วนะเสวียนหมิงสับเปลี่ยนเพียงเสี้ยววิเฉินอันก็มาโผล่ตรงหน้าสวีซานซื่อทันทีซานซื่อก็ง้างหมัดรออยู่แล้วแหละครับโดยทักษะนี้สวีซานซื่อได้มาในตอนที่กระดองเต่าเสวียนหมิงของเขาได้วิวัฒนาการมาเป็นโล่เสวียนหมิงแทนที่จะเป็นการสลับตำแหน่งกับศัตรูก็กลายมาเป็นสับเปลี่ยนและส่งต่อในระยะที่กำหนดได้ทว่าในตอนนั้นเฉินอันที่กำลังจะโดนซานซื่อต่อยเขาก็ดันยิ้มออกมาเลยครับพอซานซื่อติดกับดักเขาให้แล้วเฉินอันในตอนนั้นก็ควักมีดออกมาโจมตีซานซื่อโชคยังดีที่ซานซื่อของเราหลบได้ทันและซานซื่อที่หลบออกมานั้นซานซื่อก็ได้เรียกเต่าเสวียนหมิงออกมาอีกรอบเฉินอันที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับผวาเลยครับที่ซานซื่อจะใช้ทักษะเดิมก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าใช้ได้เพียงแค่1ครั้งต่อ3วันไม่ใช่หรือใครเป็นคนบอกเจ้าล่ะเจ้าไม่รู้หรือว่าสื่อไลเคอร์ของพวกเราน่ะมีแต่สัตว์ประหลาดกันทั้งสิ้นฐานะหวังตงก็งงไม่แพ้กันเลยครับจนเพศนั้นต้องเป็นคนคลายความสงสัยอันที่จริงแล้วทักษะนั้นสวีซานซื่อก็สามารถใช้ได้เพียงแค่1ครั้งต่อ3วันนั่นแหละแต่ที่ซานซื่อกำลังทำอยู่นั้นก็เป็นเพียงแค่ทักษะหลอกเพื่อทำให้เฉินอันที่กลัวอยู่นั้นไม่กล้าลงมือและซานซื่อที่เห็นว่าเฉินอันเลิ่กลั่กเนี่ยเขาก็ได้ต่อยโล่เสวียนหมิงออกไปเลยครับจนทำเอาเฉินอันนั้นตกเวทีไปเลยเราเป็นว่าสวีซานซื่อก็สามารถคว้าชัยชนะรอบที่2มาได้ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ดีใจเลยครับสวีซานซื่อที่เก๊กได้ไม่นานเนี่ยก็หมดแรงพอพลังวิญญาณของเขาได้หมดลงแล้วพอพี่หล่อที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมากที่บังอาจมาหลอกเฉินอันได้พวกเขาก็ขึ้นเวทีเพื่อหวังจะไปจัดการกับสวีซานซื่อเลยครับเรียกได้ว่าแหกกฎในงานประลองเลยล่ะพวกมันได้รีบประกอบปืนเพื่อหวังจะโจมตีใส่เท้าเทียที่เห็นแบบนั้นก็รีบตะโกนห้ามแต่ในตอนนั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างพุ่งมาจากนอกเวทีซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกับตอนที่พี่หล่อยิงปืนออกไปใส่ซานซื่อแหละครับทว่าในตอนนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาพร้อมกับหัตถ์ทองช่างเหิมเกริมยิ่งนักหัตถ์ทองนั้นได้ทำลายปืนของพวกพี่หล่อเลยครับทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวทีไม่นานก็ได้เห็นแผ่นหลังที่คุ้นเคยเลยครับนั่นคือผู้อาวุโสเสวียนองค์ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยทีเดียวเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆสินะทางด้านพวกพี่หล่อในตอนนี้ก็หมดท่าไม่นานผู้อาวุโสเสวียนก็ได้แสดงวงแหวนวิญญาณของตัวเองออกมาเลยครับเท้าเทียที่เห็นแบบนั้นก็รีบทำความเคารพผู้อาวุโสเสวียนได้พูดขึ้นมาว่าประวัติศาสตร์การแข่งประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาณจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนสืบย้อนมาเป็นหมื่นๆปีกฎคือสมาชิกทุกคนต้องทำให้เต็มกำลังที่สุดสมาชิกของทางเราไม่ได้ทำอะไรผิดใครคิดทำลายกฎนี้ก็เข้ามาจบตอนที่ 44 เอาละจบกันแบบนี้ก็ค้างกันสิฮะเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดไปการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยครับ See you ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ